ไปจ้ะไปจ้ะ ไปจ้ะ เหี้ยมันจะเดินมาไอ้สัตว์ ใหญ่เลยแหละตัวนี้ ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ แม่งไม่ยอมโชว์หัวด้วย ที่มันตื้อเหมือนไม่ใช่ยี่สกเลย ยี่สกต้องวิ่งพรวดไปเลยนะ
ผมเปล่า
โอ้คมใหญ่ปะวะ แต่มันหนักตึ้งเลยนะ ไม่ขึ้นว่ะโอ้ ไม่ยอมเข้าอ่ะ ไม่ยอมเข้าอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาต่อ อย่าเข้าต่อนะ บันไลนะ โอ้ย เขาได้ตกปลากันมั่ง งัดไม่ขึ้นเลยตัวโป ชิบหายแล้วปลางัดไม่ขึ้นเลย
โยกใหญ่ดิ
มึงเห็นวาดปลาใหญ่อยู่ไหมเนี่ย มึงเห็นวาดปลาใหญ่อยู่ไหม มึงผิดมึงมาถามกูจะเอายังไงว่ามาเลย ไอ้เหี้ย มึงไปดูดิกูตอบมึงปะ มาว่ากูเป็นชุดเลย ตายแล้ว ไอ้เหี้ย นี่คนก็ตกปลาอยู่ในบ่อตั้งหลายคนมึงมาโวยวายอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย ปลาแม่งก็ไม่เข้าไอ้เหี้ยมันก็ไม่ขึ้นโบ เฮ็ดแค่ ตายแล้ว แล้วมันไม่เหนื่อยมั้งเหรอปลาเนี่ย สัตว์หลุด แล้วเดี๋ยวอ่ะ
แม่งติดมือไปหมดเลยเนี่ย
อื้อหือ กูต้องเอาไงกับชีวิตวะเนี่ยไอ้เหี้ย ปลาไม่เข้า
โอหางบ่วะ
เอ้ยไม่นะถ้าหางโอ้โหหางไปยิ่งกว่านี้แล้ว หางไปพวดแล้วหางอ่ะ โอ้โหกดหัวอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นเลยโป อะไรวะ วันนั้นตัวนั้นยังขึ้นเลย
โอ้ยนี่ตกแตก ตอร์ปิโดอ่ะ
ก็ต้องมีสิบบวกแล้ว
เออ เอาถอดร่มออกไหมล่ะ
ก็ต้องมี เออว่ะ พอบิดตรงนี้ก็ได้บิดแล้วก็ไอ้นี่ไปข้างหลังก็ได้ ว่าเดี๋ยวแม่งเข้าตอหลุดจนได้ไอ้เหี้ย
นะ
บิดตัวเนี้ยบิดตัวเนี้ย บิดมาข้างหน้า เออไปข้างหลังเออ อีกที ไม่ได้วะ เออได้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 ไอ้เหี้ยมันก็จะเข้าตออยู่นั่นแหละ เอาหัวขึ้นสักทีดิพ่อ จะได้ดูปลาอะไร โอ้โหใหญ่จริงโปโป โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง โอ้โหตัวนี้ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง ตัวนี้ใหญ่จริง
เหี้ยแล้วมันหลุด ด่าด้วย
โอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ็ดแค่ อย่ายกนะสวิงหักนะโอ้โห โอ้ เจ็ดแม่
โอ้เรื่องจานอะไรกับเนี่ย
นี่แหละเขาเรียกรถถัง รถถังของแท้ โอ้โหเหี้ยใหญ่ อุ้ยห่าง